สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกคนเด้อดีกลับมาครับสมขอบใจทุกคนที่โตาสลูกกินเเกิดวันในใส่กองอีสานนข้าวเหนียวพๆไมไมครับครับมาเบิดกันเลยลองก่กรสชาติจเปยังมดูั้เป็นเนื้อจะาสมอะไเด้อ เคยซื้อคนนึงตัวนั้นจบกว่าตัวนี้มาส้มละกันโมกิตก,กใจเล้อทุกคนที่ติดตามลูกกยังให้ห่อนเรื่งคันผู้ติดตามไม่ไว้เป็นกำลังใจให้เนี่ยได้ผลเล้อเข้าเนียวกับใจของอุสาหนี่เป็นสิ่งที่เข้ากันนะ กินนกระแซกนะทาอแซกให้กินน้ทีน้ขาวแซเห็นบางขาวทั้งนั้นซะแล้วมันกินของขาวําใง เนื้ออะประมาณนี้ตันนบิกเต็ดนะระหวงงา่างหางท่านมีกานดูติดตามไวบ้างบางันพี่น้องทุกคนเด้อทอาาุกียังไม่ได้ติดตามนากติดตามเล Phân tộc đi, Như dạng là tộc rồi Đang tìm hmm. Đó, tìm thắng nhanh Được แต่งเลยเอาเข้าใจทุกคนเด้อขอเป็นพี่น้องทตัวไหก่อนพี่น้องต้องฟังใคนตัวไเนาะติดตามช่องลูก like กินเสียเถิดก็จะให้คลิปตลอดไปเนาะเพื่อให้พี่น้องเอา fc ยติดตามลูกในเบิร์นได้มคลิปแต่ละคลิป่างด้านให้ไปเรื่อยๆเป็นในสิ่งที่มากพี่น้องกวันนึงหนึ่งพันวิติดตามสร้างนู้กคนเด้อพี่น้องเนาะฝากติดตามหรอยังไมด้ติดตามก็ฝากติดตามแน่นนติดให้กำลังใจในการ็ดคลิปนะเพื่อให้เขเป็นกำลังใจกำลังใจ่อนเด้อเหนสู้ๆบาวิตช่วงนี้น้ำ ขให้อุกรเดียวกันแล้วนะ้องทำคนไทยดัแตนานะขอเข้าใจติดตามาะสมแล้ก็ดนะูหลักเก่อนะสบายยี่บาย